สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือน สี่ ปี หกสาม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว งานที่กำลังสิจัดส่งในรอบเช้าครับผม แล้วก็สิมารีวิว โปรชุดดักนกกวักที่ลูกค้าได้สั่งเข้ามา ในวันที่ ยี่สิบสาม ครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ ทางค่ายเซียนขืนก็กำลังสิจัดส่งครับผม ก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็เป็นกำลังแพ็คแล้วบางส่วนครับผมนี่ก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ก็รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านเลยครับผมนี่ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมสิพามาชมรายละเอียดโป้ชุดดักนกกวักครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็กำลังแพ็คลำโพงก็กำลังสิ จัดแพ็คลงกล่องครับผมก็สิมารีวิว ให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผมสำหรับท่านที่ตามหาชุดดักนกกวักนกอีลุ่ม หรือว่าคืนไก่ป่านี่ฮะ นี่ครับผมรายละเอียด นี่ก็เป็น โป้ชุดดักนกกวักครับผม นี่ฮะเป็นนกกวักย่าง นี่ฮะนกกวักย่าง พร้อมด้วยลำโพง memory คืนแขวนคืนผีเสื้อคืนลักเดียว ตอนนี้ก็ อยู่ที่ความชอบของลูกค้าครับผมมักชิ้นใดก็ นี่ฮะทักเข้ามาสั่งซื้อใดครับผมรวมสินค้ามาคุยสอบถาม ต่อรองราคากันได้ครับผมมีคืนเดียวคืนผีเสื้อ แล้วก็คืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวง อยู่ที่ว่าลูกค้าถนัดแบบใดมักแบบใดอันใดขาดเหลือก็ ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ฮะ แต่หลักๆเลยนี่คือ ชุดนี้นี่คือ นี่ฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผม มีคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมลังเก็บกระดิ่งสองอัน memory ลำโพงลายพรางทหารครับผมแล้วก็หุ่นยางนกกวัก ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมก็เป็นจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี ก็บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทคือค่าจัดส่งแหละครับผมนี่ฮะ นี่ฮะนี่คือโปร ที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้มาจัดให้พี่ให้น้อง ก็ได้รับการตอบรับจากพี่จากน้องเป็นอย่างดีครับผมก็ขอบคุณ ทุกๆท่านครับผมที่ ให้การตอบรับสินค้าจากค่ายเซียนขืนเป็นอย่างดีครับผม หรือท่านที่อยากได้เป็นชุดดักนกกวักเนี่ยแบบขืนผีเสื้อ ตัวนี้ก็ได้ครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ก็มีราคาพิเศษครับผมตัวนี้ก็ทักเข้ามาได้สำหรับท่านที่ สนใจตัวนี้ก็ดักได้ นกกวักอีลุ่มไก่ป่าครับผมเนี่ยเป็นคืนผีเสื้อ ใส่ได้ นะฮะหลายอย่างครับผมได้ดักได้ทั้งนกทั้งไก่ครับเป็น เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสกับผมทั้งค่ายเซียนคืนก็ได้ นี่ฮะ นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นการบ่เสียโอกาสกับผมสำหรับการสั่งซื้อก็บ่ได้เสียเงินหลาย เทื่อหลายรอบครับผมเอารอบเดียวให้มันจบเนี่ย หรือท่านที่อยากใส่หลายสุดก็ตัวนี้ก็ทักเข้ามาคุยต่อรองราคากันได้ครับผมนี่ฮะ หรือว่าที่เป็นชุดดักนกอีลุ่มนี่ครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ นี่ฮะตามที่เห็นเลยครับผมเพราะว่า ทั้งขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์เปิดขายสินค้ากันตามวันที่ครับผมคือหลักๆเน้นๆเลยคือการเปิดขายสินค้าตามวันที่ นี่ฮะ ถ้างานมี พร้อมเปิดขายทั้งขายเซียนคืนก็สิได้มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งกันซุมื้อแหละครับผมนี่ฮะ เพราะว่าผมเน้นการเปิดขายสินค้าให้พี่ให้น้องกันตามวันที่ ครับ รีวิวให้ได้เบิ่งได้ทราบกัน อุปกรณ์แบบเก่าๆนี่แหละครับแต่ว่า เป็นรายละเอียดใหม่ๆทุกมือทุกวันครับผมที่ต้องให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ทราบราคารายละเอียดอื่นๆได้รีวิวให้ได้ทราบกันเรื่อยๆครับผม นี่ฮะทั้งค่ายเซียนคืนก็ ขอฝากพี่ฝากน้องบอกต่อๆไปนะครับผมสำหรับทันทีกำลังเข้าชมก็กดติดตามไว้เลยครับ ทั้งค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์มีหยังใหม่ๆก็สิมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ ทราบกันเรื่อยๆแหละครับผมก็ขอถือโอกาส ฝากพี่ฝากน้อง สุผู้สุคนนะครับผมก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ